ครับ ต่อจากที่เมื่อกี้
บอกบักใต้ว่าเฮียนเนี้ยตุ๋ยมีอยู่พักใต้แต่ทุที่ออมเขาก็เลยออมนั่นล่ะ
หนาคักหนาแหน่
ของแท้ของแท้มาเด้อเก็บบักพริกอ่ะ
ชมหน้าเจ้าของสวน มื้อนี้เลาบ่ได้เป็นคนตาบอด เลามาใส่แว่นตาดำ ไปขายเลขคันย้านขายบ่ออกนี่ ใส่แว่นตาดำนะ ขายออกอยู่เดะ เห็นว่า แต่เบิ่งยากเนาะ อั่น ต้นแนวบ่แนวนี่แหม
โว้ย
คือกันไปหมดแล้วล่ะ
นำหมดเลย
ไข่แดงมันแนวแนวมันหูสุกเกาะท่อนล่ะ
บักปายเก็บรอบนั้นอยู่โซนนี่ล่ะ โซนอั่นถุงเขียวเขียวหลายหลายนี่ กูสินำหมดก่อนแล้วกูจั่งถอนออก กูจั่งจับมัดไว้คือเก่า <laughs>
มันบ่เป็นหยังพุ่นล่ะ
มันมากินยองไว้นะ
เอ้ยต้นมึงเนี่ยต้นเอ้ย
พู้นน่ะ
เพราะว่าต้นใดต้นใด
มันก็มีแต่หม้องเดียวเนาะ หม้องป่าแหม เบิ่งแหน่ เดี่ยมเอี้ยม
กัดไว้
หมดแล้ว โนนใหญ่ใหญ่เขาเจ้าก็มาขุดออกหมดแล้ว
เอาอีหยังมาไล่มันจัง
ไอ้มือนั่นนั่น มือว่างสองสามมือข่อยข่อยมาตาหน้าข่อยเห็นแม่ยายสอนกับมัน แม่ยายไผ่จะเป็นเมาอยู่สวนเจ้าพี่ที่ใดบุญ
เอาฟืน
ฟืนนั่นไม่ขี้เล็กมัดใบบักหลาย ไม่น้อยไหม
เออ
ที่ไม่น้อยอันเนี่ยซุ่มมัน ก็เจ้าของ ปลาลัดนี่
เออ
หลายเดี๋ยวเนี่ย ซุ่มปลายไม้พ่อไปอ้อยไปหยังทอโปรตีนโปรมือนี่
ข่อยจะไปเอาอยู่ดีเด่น
ไม่กี่เล็กมันก็ลุกดีเนาะ อ้อยฟืนอ้อยไฟได้ดีเด้อดิดังไฟ
ก็มันแน่นดีเนาะ
เห็นไม่น้อย
ไม่แน่นดี
เห็นไม่น้อย
ของข่อยอีตุก็ดังหรอแม่ไอ้
ดังได้แล้ว
เออ
ข้อยก็ดังแล้ว
เงียบเจ็บ
เห็นมันเห็นมันซื้อไม่ยี่สุวรรณที่ใดผู้เห็นมัดจัง ซุ่มฟันฟืนผ้า
แต่ข่อยเอามาแต่เทศบาลบ่มัน ทราบว่าขันบ่อีหงเนี่ย สมตุข่อยดังเนี่ยคัน คันข่อยบ่หาฟืนมาแต่เทศบาลเนี่ย เรียบร้อย ปลาบักนาวข่อยก็ สางลงคักๆแล้วแล้วมาจักวัดจักรถ แหน่ตรงนี้ มันว่ากัดขวดลงไหม
กองจุ่มกุ้มดีเอาแต่เสียดายค่ะ
เพี่ย ต้น บักพริกแนวแม่ป่าไงเนี่ย
เออ ก็ยังดีอยู่มันจ่งไว้ให้อยู่ เอ้ย
เออเอาบักพริกแนวสองหน่วยนี่ เอาไว้นะ
ทิมออกไว้ข้างเอาย่ำนั้นเราสิมาเก็บ
กินไว้พูดเลย
ไคอยู่มัน
ยกคู่
มันแก่แล้ว มันจั่งกัดออก ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่มันกัดถิ้มก่อนแล้วเดะ
มาทางนี้คือวนหน่วยว่าหลายว่ะ
เป็นหลายที่เข้า บ่นี่อั่นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกันบ้านคน ขออขอไฟคือเขาไม่ที่ไหนคือเขาทางคนนี้เขาจะคนไปเลยนั่น ไปโรงเรียนแล้ว ให้บ้านเห็นนะ
มา มา นี่
เก็บจักสวนแล้วเจ้า
ผู้กรรมการ
เจ้าไปจักสวนแล้ว
เอ่อ
จัด
โรงเรียนเขาเจ้าว่าว่า
มื้อเอื้อยมื้อนี้
ขอ
แต่ละมื้อ
ทุกนี่ล่ะทุกรอบเลย
ดอก ขั้วละร้อย
เออขอบคุณอร่อย
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นแหล้วก็บ่ได้ไป
โอ้ยที่เห็นว่าเล่นกีฬา
ส่วนมากโซนพู้นแม่นบ่
แม่น มีหลายมันก็มานี่แหละ
โซน
ปีใหม่นี่ละ
ติ
มันก็มาที่นี่มีหลาย
วัดก็ได้
คือว่าก็ถึงเทิงพุ่นล่ะหลวงพ่อพุ่นล่ะ
บุญกฐินว่าซั่น อันนี้ก็
ส่วนมากก็ทางหมู่ตามั่งแม่นบ่
สุพรรณ เออสุพรรณมีมั่งไป
มาได้จักหมื่นสองหมื่นว่าซั่น
มื้อนี้ตามั่งเลาเก็บบ่บุนี่
ค่อย
มันบ่ได้ฮู้กันนึกว่าว่าสิมีนั่นมาเลยบ่ได้ไปให้เลา
มันเป็นไฟนี่สิเขาเรียกว่ากำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ เอาเสาไฟมาลงอยู่ข้างเฮียนไม่อยู่ข้างบ้าน
เลาให้คุณโทรให้อยู่บ่ได้ไปให้เลาพุ่นล่ะ
ก็พอได้อยู่ดอก
อือ
เลยบ่ได้ไปแต่มา หมดก่อนไอ้หงโทรเอิ้นเดี๋ยวเอาไปของพี่มั่งแล้วเลยบ่ได้มา
ได้หน่อย
อือ ของแม่ข้อยก็ ได้ยินแม่เลาว่า
ไอ้ว่ามันยังหลายเจ้าเป็นผู้ชุดให้เจ้าไฟ
หลังตามั่ง
ไปเล่นบัลเล่ต์ไอ้พากันหัว
นี่ล่ะเลาว่า จั่งสิได้เก็บ
ไอ้ไอ้หงพะนะ
แต่มั่งก็สิเจ็บตั้งก่อนพุ่นมั้ง
เขาก็ได้หัวควันได้หงเต้น
แต่ว่าเมื่อวานเจ็บบ่บุ
เลา ใกล้หมดไปบุ
แต่ว่าพากันจะไปเล่นบัลเล่ต์แข่ง
เออล่ะบ่หลาย
ไอ้เทศบาล
อันบ้านเฮานี่ล่ะ
เห็นเฮานี่เด้มีเตะบอลมีเตะหยังตัว
หมู่เด็กน้อยเลยชวนกันใครอายว่า ไม่หลายเจ้าไปตีตัวเล่นตัวข่อยบ่ค่ะตีค่ะ บอกไปว่าให้มันยิ่งให้คนไทยเขาน้ำเด้อว่าติ ผู้เขาน้ำสูเหรอ
ออกไปเข้าก็ฝั่งตรงข้ามเตรียมหน้าไว้ดี <laughs>
บักควายก็ซ้ำกันกับบักกัน นี่ยังกับอันประเทศเวียดนาม
อืม
บักหยังก็
ตู้เย็น
บักตู้เย็น
ตู้เย็น
บักควายก็ซ้ำบักตู้เย็นนั่นล่ะ บักตู้เย็นเขาเจ็ดย่อมเขาติดตรวจหยังก็ว่าให้ตรวจเนาะ
ฟาด บัดนี้ไป ไปไปไปมาเห็นเขาว่ามัน อั่น มันเป็นบุคคลสองเพศ แต่ว่ามันน้อยมาก หนึ่งใน ล้านล้านพู้นล่ะจั่งสิพ้อคนหนึ่ง อย่า หนอนเจาะ เป็นยอดต่อ คุก เข้าคุกเลยติ ป้าตุ้ย
เขาเลยเหรอ แต่บ่เป็นเฮาเก่าไม่ปลาสิแสบ
ยิ่งหนูมาแทะไหมเนี่ย พกตั่งน้อยคือจั่งแม่ ไม่ไอ
โอ้ยพวกมันเนี่ยกูปล่อยแม่ได้กูทางกูจะดอกบักกี้ กูเฮามีหลายมานั่งร้องมองกูดึกขึ้นมา
บ่ถนัด
แต่กูบ่เคยนั่งไอ้บ่ประตูแล้วก็บ่นั่งดิ
อืม แต่ประตู ประตูเข้าปล่องใดนี่
ตัวนี้
เหมือน เหมือนบ่เคยเข้าจักเที่ยแหม
บ่นั่งบ่ได้
มีตู้แม่นอยู่
เข้าไปแล้วก็อยู่ทรงเดิม
ต้องไปกัน ปีนต้องไหนนั่งไว้
แล้วผู้น้อย <chuckles> แต่ว่าจั่งข้อยเข้าไปนี่ ช่องใดนี่หมุ่นหมดแล้วนะ ราบเป็นหน้ากลอง
อย่างนี้ตุกบ่เห็นเฮ็ดมันหมุนได้ได
ยังก็อีตุกมึงกูบ่จ้างมึงเสียเงินกูเอา
เพราะว่าแต่ขนาด แต่ขนาดอั่น บ่ บ่ บ่ได้ บ่ได้เอามือเดิ่งปานใดเดะ แต่ตัวเรา เราหมุนเข้าไปมันก็นั่นแล้ว หมุนไปหมุนมาก็ครบเคบแล้ว
อ่าปล่อยไปไปยังก็ได้
แต่บ่ใช่ปัญหา หักเท่าใดแฮ่งโป่งเท่านั้นน่ะ
แม่นอยู่นาย
ห้างเตียก ปีไหนมึงข่อยเล่าเลยดินี่ เขาล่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 าไปทิม
เราอยากให้มันขึ้นสูงมันบ่ขึ้นมีแต่ออกข้าง นี่ โว้ย ป้าตุ๋ยใกล้เต็มแล้วคุใหญ่
ข้าวหลายลืมหมดขู่แม่เหมายังมีหงเลยตัว
อืมเดี๋ยวขู่นี่เนี่ย
เออ แตกต่างกันเนาะ ของพ่อใหญ่พงกับของป้าตุ๋ย
ไปหยัง
เป็นหยัง
<chuckles> ของป้าตุ๋ยบักหนาเลย ของพ่อใหญ่พงห่างห่างบางบาง พู้นอยู่ตีนเจ้าหน่อยหนึ่ง
พริกขาวตัวนี้
คือว่าอั่นคือว่าไก่สิมามาไป
งาม
ไม่รู้
มาลูกมันนั่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำให้อยู่วอนๆ
<coughs> เลาฝันสองมื้อสามมื้อต่อกันเลย
ก็ได้ตนสะมัน
เขาบ่ไปจังหัน
บ่ เขาเจ้า
เขาบ่เอิ้นควรมัน
เขาบ่ไป
เขาเจ้าบ่เอิ้นขวัญมันแหม
โอ้บ่มาอั่นบ่มาเอื้อนขวัญอยู่หม่องมันเพลีย
โอ้เมืองร้อยเอ็ด มันลูก
เออ
อยู่หม่องมันล่มนี่ ธรรมดาก็มาอั่นเอิ้น
ยินเอาบน
เอาพระ
สอน
ธรรมดาก็มานั่นล่ะ
เอาหยังเอิ้น ไปเอิ้น
คล้ายคล้ายแบบตอนนั้น ตอนที่ว่ามัน มันยังบ่ทันได้ตาย อั่น ทันทีแหมเขาเจ้าก็มาเอิ้นอยู่
อืม
แต่ว่าบัดนี้พอมันตายแล้วเขาเจ้าบ่ได้เอาพระมาเอิ้น
โอ้ย เวรกรรมบุญไผบุญมันสู่ไปหอดวางไผวางมันวางมันมาหอดหัน
ปื๊ด
ไม่สู้ดอก
อย่าไปคิดหยังหลาย หมดกรรมหมดเวรไป
ผู้ใดทันเป็นหยังก็
บ่ท่านตายก็สู่กรรมสู่เวรไปจังซี่ล่ะ
เห็นบ่แม่ใหญ่ โอ๊ย แม่ใหญ่ก็สิเต็มคือกัน
ฮอดมือบ่ล่ะ
ไปแล้วเนาะ
มีของ มีของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พงบางกว่าหมู่
กูบ่เงินหนาติหั่น
<laughs> เออ
ของกูมีตั้งแต่ต้นนั้น อันแนวไหม
โอ้
นี่มีดกก็คือต้นแนวต้นเดียวนี่ เนี่ยเขียวเขียวนี่
เพราะงั้น
แต่พอเราว่ามัน
ข้องนี่ว่าได้พอสองคู่ไหม
แต่พอเราว่ามันบาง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 
อืม มีหน่วยแดงหน่วยหนึ่งครับ
มันบางแบบไหนมันบางแบบว่าหนา
มันบางอีหลีเดะ แต่ว่ามีแต่หน่วยน้อยของพ่อใหญ่พง กับต้นแนว ต้นแนวอะหลาย ยามนั้นก็สิได้อยู่นี่ตั่วนี่ นี่ล่ะโซนนี้ล่ะ หนาแหน่แล้ว บ่หนาแล้วสิ พอดีเต็มคุ
ป้าก็สิเต็มพอดีละสุดแถว
อืม
ป้า
สุดแถวนี่ทุกคนไปกินข้าวเด้อเฮา
เว้าแล้ว เว้าแล้วมันเป็นสองคู่อยู่ตินี่
หือ
เนาะ
เจ้าไปเทแล้วมาคู่หนึ่ง
แม่นที่มันสองคู่ป้าได้สองคู่อยู่นี่ได้ถุงอยู่
แม่น
ต้นนี้ว่ามันแนวเด็ดงาม
เอาโลด
จังไหนคือจัง คือจัง หลายคักแก่ว่ามันแนวเนี่ย
มันรอด
ว่าแม่นดอก
มันรอดมือเรา
มันดกดิ
โป้งหัวแต่แล้ว
เนี่ย
ต้นแนวเลา
เออ
แนวอีหลีติ
หน่วยเขียวเขียว
บ่มีแนววัดไหม แต่ว่านี่พี่ดูต้นพี่ยังเป็นแนวนี่
นี่แม่นบ่ ใจ
พี่เนี่ยต้นพี่จังแนวนี่เนี่ยต้นนี่นี่ทางของเจ้านี่แหละเนี่ย ต้นที่ทางของเจ้านี่
งามพร้อมแม่นบ่
เออนี่อ่ะมันเป็นต้นไม้ของเจ้า
เอองามอีหลี เอาไว้โลดอั่น
งามอีหลีเด้นี่พูดอ่ะพูดอ่ะ
ว้าย ขามเลย
เอาไว้โลดอั่น
เดี๋ยวมันก็สุกเอาแต่ปลายมัน
ใช่บ่ได้ดอก มัดมือย่างหลายบ่เกิน
ไปคักๆจ้ะ
สองถุง
ต้นนี้สิเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว
ได้ยินแต่เสียง เสียงถุง
เกี้ยเจ็บตะกี้พื้นมันบ่เจ็บเองเกี้ย กอดเจ็บรุ่นลูกอากลากอยู่ข้างนี้เกี้ยเจ็บ
ไอ้แดง
แย่ไป
นั่นคุอันนั้นถุงอยุหม้องคุนั่นของผู้ใดวะของป้าตุ๋ย สั่งแล้ว แต่ว่าของเอื้อยอั่นเลาเต็มไปบุ อันนั้นบ่รู้บ่ทันได้บ่ทันได้เต็มดอกอั่นเต็มไป ไม่แน่ใจสั่งดู
นั่นเอาเด้อจีเอาเด้อของข่อย ของกูถุงเดียวกูบ่ทันเต็มอยู่นี่ แล้วท่านกูเต็มแล้วนี่ไล่ออกไปคู่หนึ่งแล้ว
นี่ไรห้องกูติ
คุอัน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 ถุงอยู่อิงคุนั่นเต็มแล้วของป้าตุ๋ย
ป้าได้ทงนึงมาสิหัน
แม่น
นั่นโลด ไปกูสิบ่มาแล้วเนาะ
ฮะ
ไปกูสิบ่มาแล้วเนาะ
<laughs> เอ้ามื้อนี้ รับจุกจุกหยังวะ
มาคิดเบิ่งแล้วเนาะ ซุมื้อ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ซุมื้อมันก็เงินก็คือว่า
เอ้ยใส่
ขอบคุณครับ